สวัสดีครับ ช่องยายมัย Official ครับ ถ่ายโดยแอดมินปาโกสุริโยบานทาครับ ชีวิตของคนรถครับยายมัยครับ Official เรา เมื่อนี้เราว้า
สวัสดีค่ะ FC พี่น้องทั้งหลายค่ะ
ปาด
มื้อนี้เตรียมโตว
โอ้
จะออกงานแล้วเก็บรถเก็บเรือ
โอ้มีหอดเรือตัวนี้
สะอาด <laughs> ทั้งรถทั้งเรือค่ะพี่น้องเลย
อืม
เก็บ ความเรียบร้อย ความสะอาด สิไปงาน
รถเราคืองามแท้
ไปวันที่13ค่ะพี่น้อง
โอ้ไปยังไดล่ะบัดนี้ไปไส
ไปขอนแก่นค่ะผ้าคณะเพิ่นไปอบรมค่ะ อยู่ขอนแก่น ไปกลับค่ะ พอไปและกะประมาณ4 โมงแลงกะ ผ้าคณะเพิ่นกลับมาค่ะ รับอยู่บ้านแขม อำเภอบุญทริก
เออบุญทลิก
จ้ะ
จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ไปจะขั้นเนาะ
ไปสองขั้นค่ะ ของลูกชายนี่สิรับอยู่น่าจะรวย
อืม ปาด
ของแม่นี่รับอยู่ พี่บูนค่ะ
อ๋อธุรกิจครอบครัว
แมน
อืม
ธุรกิจครอบครัว
เด็กรถก็บ่มี
เด็กรถกับบ่มี
อ้าวเฮ็ดจั่งใด
ยายไม่เป็นได้ทั้งสองคัน
อ๋อ คันนั้นเด้
ขั้นนั้นก็รู้สึกลูกชายเพิ่นจะจ้าง เอิ้นเด็กรถมาอยู่ คันนี้ก็ต้องแม่ก็พอไปนำกัน
พอเราผู้ใดนะ
พอครับ พอเราคือป้าโกค่ะ
ปาโกสุริโยบันทานี่
ว่าจะแม่นค่ะ พอเรา
โอ้ยสัมพ่อเราบ่ได้ไป <laughs> ครับ บ่ได้ไปถ่ายคลิปหมอลำดอก
ย้อนแล้วค่าขับรถอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ย้อนเอาค่าขับรถอยู่นี่โอ้ยตาย
บ่ขับก็บ่ได้คนขับก็หายากค่ะบ่แม่นว่าเฮาบ่จ้าง เฮาก็อยากจ้างอยู่แต่ว่ามันก็บ่มี ค่ะมันก็ ผู้ใดก็ ขั้นแพ้ขั้นมัน หายากบางเทื่อเฮามีงานเขาก็บ่ว่างตรงเฮาก็บ่ได้กันคือเก่า
คนขับนี่หมายถึงว่าคนขับโชเฟอร์ฟรีแลนซ์
แม่นฟรีแลนซ์รับจ้างทั่วไป
ทุกมื้อนี้คนขับส่วนมากเขาสิบ่ค่อยอยู่ประจำรถ
แม่น มีงานก็จึงเอิ้นมาครับ
เพราะว่าคันอยู่ประจำรถมันได้ขับแต่คันเดียว
แม่น
คันฟรีแลนซ์นี่ได้ขับหลายคัน
หลายคันกันแล้วเขาก็มีรายได้
มีรายได้หลายกว่าเถ้าแก่รถอีก
แม่นเขาไปคันนั้นขึ้นคันนี้
คืออย่างของยายมัยนี่ อาทิตย์หนึ่ง ได้ออกเทื่อหนึ่ง เผลอๆ2 อาทิตย์ออกเทื่อหนึ่ง
แม่นเขา
แต่ว่าคนขับเขาก็
บ่ไหวติล่ะสิมาถามแต่งานยายใหม่ก็บ่ได้
หมายถึงว่า เถ้าแก่อื่น เถ้าแก่อื่นอาจจะมีงานบ่ตรงกัน
เอิ้นมา
ประมาณนั้นเขาก็เลยสมัครแล้วโชเฟอร์คันบ่ได้จ้างเป็นรายเดือน
เขาจะบ่อยู่มักอยู่ประจำเขามักรับฟรีแลนซ์ดีกว่า
อืม รับสมัครให้อยู่รายเดือนก็อยู่บ่ได้
เขาก็บ่ค่อยอยากอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม ก็ว่าเบี้ยเลี้ยงทุกมื้อนี่ก็แพงอยู่เด้เนาะคนขับเนาะ
คนขับนี่
แพงอยู่
เทิงกินข้าวกินน้ำเองเนี่ยก็คือ มือละพันตีให้มือละพันค่ะพี่น้อง
โอ้เป็นพันหมดบ่
แมน
800บ่ได้บ่
ก็แล้วแต่จะคุยกันระยะทาง บางเทื่อก็ได้500นี่คือสิบ่ได้
500ได้บ่ เด็กน้อยรถได้ครับ
เด็กน้อยนี่วันละ500ค่ะเด็กน้อยรถนี่
500 300 400
แม่นแล้วแต่
แล้วแต่บ่
งานไกลๆ
ทุกมื้อนี้สรุปแล้วก็คือ เด็กรถกับฟรีแลนซ์คนขับกับฟรีแลนซ์
เด็กรถก็ยังฟรีแลนซ์เดี๋ยวนี้ก็ได้
<laughs> จักหน่อยเจ้า แต่ว่าเจ้าของรถนี่บ่แม่นฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์บ่ได้
ไฟแนนซ์อย่างเดียว
มีแต่ไฟแนนซ์จะมายึดที่ล่ะพี่น้องเอ้ยเจ้าของรถนั่น
เออ
ไฟแนนซ์
เจ้าของรถนี่ไฟแนนซ์
ย่านหลายถ้าว่าไฟแนนซ์พี่น้องเอ้ย
เอาวันนี้เป็นแอดมินไทยเพิ่นครับช่องยายมัยลำเพิ่นออฟเฮ้ยช่องยายมัย Official นี่เห็นบ่ล่ะปัก
แม่นมาลงหน้าลงหลัง
แอดมิดมีแต่สิไปลำเพิ่นอย่างเดียวเด้อเพราะว่า
แอดมินแอดมิน
ช่องปักกูสุริโยบันทานี่เป็นช่องไอ้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสิหลงอยู่เรื่อยเด้อครับ เอาฝากช่องไม้เพิ่นแหน่คุณยายไม้
อันขอฝากช่องยายมัย Official ในเด้อพี่น้องตอนนี้คนติดตามเขาก็ได้8คน
บู๊800
เขาก็ได้8คนค่ะพี่น้อง
เอากดให้เราแหน่
ฝากกดติดตามให้ในเด้อค่ะขอบพระคุณหลายๆจ้ะ
จุดประสงค์เราก็คือว่า เราสิไปเดินสายกับหมอลำเราสิไปทายหมอลำเราสิไปทายพ่อใหญ่โก้ครับรถเราวะ เอา
จักสิซ้ำไหนพี่น้องเอ้ย
โอเคครับผมเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ
ค่ะ ฝากไว้เท่านี้เด้อฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ